วันนี้กูออกไปกินข้าวกับแฟนแล้วค่ะกลับกำลังจะเดินขึ้นรถกูก็ไปเจออีสองตัวนี้ค่ะอีดำปากเป็ดกับอีเห็ดต้มยำคือน่าสงสารมากกูก็เลยซื้ออาหารเปียกมาให้มันกินคนละซองทีนี้กูก็เดินไปอีกไกลจะถึงรถกูแล้วอ้าวมาเจออีส้มอีห่านี่อีกกูก็เดินไปดูว่ามันแดกอะไรน่าอร่อยจังเลยสรุปอีส้มหาไส้เดือนแดกอีดอกน่าสงสารมากกูก็เลยไล่ค่ะไปเลยค่ะไม่ถึงไล่ผัวกูให้ไปซื้ออาหารเปียกมาอีกสองซองตอนแรกกูก็ให้เทซองหนึ่งแต่ทีนี้เฮ้ยกูจะขึ้นรถกลับบ้านแล้วกูจะเก็บไว้ให้ใครไว้อีดอกเอองั้นกูก็เทแม่งให้หมดเลยแล้วกันกูน่าจะไม่เจอแมวตัวไหนอีกแล้วส่วนมึงก็แดกให้ขี้แตกให้หูรูดพังไปเลยแล้วกันทีนี้กูก็ขับรถกลับบ้านกับผัวค่ะพอลงรถเท่านั้นแหละกูเจออีส้มสาขาสองค่ะอีส้มอีห่าลากมึงมานั่งรออะไร อะแม่ทำเป็นร้องเสียงหวานขอข้าวแดกหน่อยค่ะขอข้าวแดกหน่อยค่ะมันก็วิ่งตามมาจนถึงหน้าบ้านมึงว่ากูเจออะไรหน้าบ้านนี่เจ้าแมวอีกแล้วอีกูท้อมากกว่ากูจะได้เข้าบ้านนอนนี่กูหมดอาหารเปียกไปกี่ซองแล้วมึงนับสิแล้วแต่แกนี่จะเทข้าวให้มันแดกหรือจะชวนมันเล่นหนังอินเดียบอกกูสิกูจะได้นั่งรอ